ของเราดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ผิวพรรณของเราก็สดใสมากขึ้น ริ้วรอยผดต่างๆ ก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ อายุ 27 ค่ะ ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็คุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเลยในช่วงที่เรามีลูกใช่ไหมคะ ก็คือว่านอนดึกนอนน้อยโทรมมากๆเลยค่ะ เหมือนคุณแม่ท่านอื่นเลยค่ะ ก็คือว่าเครียดใช่ไหมอยู่บ้านหรือแบบทำนู่นทำนี่แล้วก็เลยไปปรึกษาคุณหมอทางด้านผิวหนังค่ะ คุณหมอแนะนำว่าควรที่จะดูแลตัวเองตั้งแต่ภายในออกมาสู่ภายนอกนะคะ ก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Probac Ultra Collagen ค่ะ เพื่อนเนี่ยทักก่อนเลยอันดับแรก เพิ่งทานไปได้เดือนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพื่อนทักแล้วว่า เฮ้ยทำไมผิวแบบฟูอิ่ม <laughs> สดชื่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ มีทั้งโปรไบโอติก พรีไบโอติก อัลตราคอลลาเจน Q10 แล้วก็วิตามินซีด้วยค่ะทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ผิวพรรณของเราก็สดใสมากขึ้น ริ้วรอยผดต่างๆ ก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นุ่นทานไปแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆนะริ้วรอยลดลง สิวผดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ